เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องผมเดิมนะ กับช่อง Ruja Seng-on แล้วนะครับผม อ่ากลับไปครั้ง อาร์ วี นะครับ พอดีมีน้องแฟนคลับคนหนึ่งนะครับ นั่นแหละนะก็เขาให้ผมกลับมาเล่น อาร์ วี นะ ก็จัดให้นะครับ ก็วันนี้จะมาลงแรงกันนะ ซึ่งตัวละครที่ผมจะใช้ลงแรงนั่นก็คือ maloch นั่นเองนะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวพี่แกนะ ก็เป็นตัวที่ผมใช้ลงแรงเป็นประจำเลยนะ รองลงมาจาก ไม่ใช่ดิ เป็นตัวลงแรงประจำ ซึ่งรองลงมาก็คือแวนนะครับ ใช้ skin เดิมเลยนะ ชอบสุดอะ ก็นี่คือตัวละครที่มีเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะฝึกเล่นแพนด้าด้วยนะครับ เพราะมันเก่งดีก็ตัวที่เล็งไว้นี่ แล้วจะฝึกเล่นเนี่ย ก็มีนาคอสนะครับ อ่า แต่โดน nerf ไปล่าสุดเลยทำให้รู้สึกแบบจะเล่นต่อดีไหมนะ ไอแพนด้านี่ก็เล็งนะฮะ ไอหมอคงนี่ก็เล็งนะ แก๊กก็เล็ง ไอเจ้านี่ก็เล็งนะฮะ จำชื่อไม่ค่อยได้นะ อันนี้ก็เล็งมาอยู่นะ และตัวสุดท้ายนะคือโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เล็งมันอยู่นะอันนี้ก็อยากจะเล่นอยู่อะ อันนี้ก็อยากจะเล่นอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย เพื่อนบอกว่ามันเป็นตัว carry ที่เจาะเกาะแท้งได้ไวที่สุดนะ คือแบบละลายแท้งเร็วมากนะ ก็ไม่รู้อะ แต่อย่าไปสนใจเลยครับ เรามาโฟกัสที่การลงแรงของเรากันดีกว่าฮะ ซึ่งตอนนี้ผมแรงแพลตินัมเลยนะ ก็เล่นอีกประมาณเกือบสิบตาได้มั้ง จะแรงไดมอนด์นะฮะ ก็เมื่อเช้าก็ลงแรงไปตาหนึ่งนะ ก็เจอตี้แบบไม่ค่อยตึงมากนะครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ คือผมยังไม่ชินกับการพูดเร็วนะครับ พยายามปรับให้พูดช้าอยู่แต่ยังไม่ชินนะ พูดเร็วไปขออภัยด้วย มีคำหยาบหลุดมาขออภัยด้วย เสียงพัดลมเข้าขออภัยด้วยเช่นกันนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ลุยเดี่ยวนะผม <laughs> มา มีแบบป้องกันดาวอยู่ แค่ไม่เป็นไร มา ใครมาเล่นในเกาะเราวะ ไม่ใช่เหอะคอนเทนต์วันนี้เราคือ maloch นะครับ จะไม่เป็นตัว หา support นั่นแหละ ไม่เป็นอ่ะ <laughs> อยากเป็นเลนบนมากกว่า เฮ้ย carry มีสองคนนะ อายสักคนที่เป็น support อะ จริงไหม carry สองคนก็ได้ไม่ว่าอะไรนะ เพราะโจ๊กเกอร์มันก็เก่ง ตัวผู้หญิงก็เก่งนะฮะ ไอตัวผู้หญิงเนี่ย ต้นเกมจะอ่อนนะฮะ แต่หลังท้ายเกมเนี่ยจะเก่ง โจ๊กเกอร์ก็เหมือนกันนะฮะ เออ ผมลืมไป set rune ทุกอย่างที่ผมใช้เนี่ย เป็นแท้งกึ่ง damage นะฮะ คือให้มันยืนนานๆนิดนึงนะครับ ตามจริงเมื่อก่อนจริงมันหลับมันก็ยืนนานแหละ ท่าทางจะตึงนะ เอาเถอะ จะเจอใครวะ ชื่อผมใช้คือผมเถื่อนนะครับ ใช่ครับ <laughs> ปาดยับยับนะ ไม่สนใจแล้ว ไม่ใครจะสักตัวได้ ปาดได้ปาด <laughs> หิวคิวนะฮะ ไม่เน้นป้อม เน้นคิว นอกป้อมห้าหนึ่งก็ไหว แต่ในป้อมอะตัวตัวไม่ไหวหรอก <laughs> หวังว่าเสียงจะไม่ดังเกินไปเหมือนคลิปที่แล้วนะ และเน็ตหวังว่าจะไม่ปิงนะ อ่า พูดปุ๊บก็แดงปั๊บเลย อ่า โอเค อย่างน้อยเหลืองดีกว่าแดงนะ เออ แต่เขียวว่าดีสุดนะ อย่าแดงจะดีกว่า อ้าว เจอกับช้าง สบาย เฮ้ย มันลุมกันเห็นๆเลยดีกว่าต้นเกมอะ ต้นเกมเลยไม่มีของมาก ก็จริงนะฮะ ปาดไป ได้อยู่ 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 หิวคิวจ้า หิวคิว <laughs> คนมันหิวคิว หิวคิวอะ ไอ้นี่แย่ง เดี๋ยวไปเติมเลือดก่อน ก็กลับไปสิ เออ อ่ะไหนน้อย ไม่น้อยเลย บอกเกินแล้วก็กลับฐานไป เอาอะไรอะไรอะไรออกมาจากป้อมก่อนนะฮะไปป้อมไม่ไหวหรอก อืมฟาดไป พัวไปอีกที ตีแหลกอ่ะ อีกแหละอีกแหละ ออกมาดิออกมาดิออกมาดิออกมาแน่จริงออกมา ไม่ตามไปหรอก <laughs> ไม่เอาดีกว่ามันจะตายแล้วพวกชีพเนี่ย เราจะไม่ตามมาเข้าไปนะครับเราจะ ดูแลป้อมนี้ไว้นะแต่ถ้าเห็นทีมทีม ของเราเนี่ยแต่ยังไงสู้ไม่ไหวเนี่ยเราก็ไปช่วยนะอย่างวันนี้ ช่วยได้ก็ช่วยนะครับอ่ะ อืม ยังไงแล้วก็บวกไหวนะครับต่อให้ลุมก็มาเถอะ ถ้าเราเป็นแท้งเลยนะแล้วเป็นแท้งที่มี damage ด้วยประเด็น ถึงต้องลุมอ่ะดูดิ <laughs> ถึงขั้นต้องลุมอ่ะ อืม อย่างนั้นได้ตัวดึงนะยังดี เนี่ยถึงไหมมันจะตายกันแล้วเนี่ย <laughs> มาลาดมาลาดเลย <laughs> นี่ขนาดต้นเกมยังเก่งนะเนี่ยลมทั้งสามคงจะเอาลงได้ เก่งลุมเหรอ เก่งลุมเหรอ ตายป้อป้อมมามึงตายป้อป้อม <laughs> วิ่งเข้าป้อมเองนะเว้ย ฟาดคลิปไป อ่าเล่นบอมต่อแล้วไปละ อ้าวมีคนว่ะอยู่ไหนอยู่ไหน พุ่งเข้าให้แล้วก็ ฟาดหัวคมๆยุ่งอะไรด้วยอยากช่วยเพื่อนนะฮะอยากช่วยเพื่อนนะอยาก ช่วยเพื่อนนะ อย่างเงี้ย นี่บัดซบเอ้ย อะไร คิดว่าตัวตัวจะไหวเหรอฮะ ออกมาดิแน่จริงอ่ะโอ้ มันก็ลุมเราเพื่อนก็ลุมมันนะฮะ หิวคิวอ่ะโทษที ตามมา ตามมาลาดนะ ตามมาลาดนะ อืม หิว โทษที โทษที หิว มันหิวไปหน่อย มันหิวคิว มาดิครับ ต่อยสามหนึ่งเลย คิดว่ากลัว คิดว่าแคร์อะ คิดว่ากลัวมากมั้ง คิดว่ากลัวมากมั้ง เฮ้ยโดน อืม แรง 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 เร็ว เร็ว จะตายหาแล้ว สักตัวหนึ่งยังดี ไอ้ ไอ้หมาจิ้งจอกนี่มันแรงอย่างวะ ชอบไหมไอตัว ไอที่ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ ไอ ตัวตีพิษอะ เออ ทำไมมัน <laughs> ไอ้นี่ยังวะ ฟูจัง ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เสี่ยง ป้อมยังไม่แตก ไม่เสี่ยง ตอนนี้แตกแน่ ตอนนี้แตกแน่ เล่นให้แตกไปดีกว่า ช่วยกันตีป้อมดิ ยืนรออะไร หวัดดีจิ้งจอก ทำมาแสบนะเมื่อกี้ ทำแสบนะ เฮ้ยคลิปตื่นไม่เลยดิ ตื่นเช้าได้ อืม อ่ะ โดนยัง ยังนั่งคิวอีกอะ เราจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าคลิปไปเรื่อยๆน้อยเต็มทีแล้ว ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง โดนมาสองคิววะเนี่ย ฟาดไปผมขบไป ฟาดยับๆนะ ในเกมเนี่ย ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อย พยายามบอกมากันนะฮะ โดนเข้าให้ไม่ เฮ้ย มานี่ดิ <laughs> วัวออก มานะ เขาคิวเอาคิวเอาเลยว่าแครี่เนี่ย <laughs> อย่างว่าเป็นสมดีไกล ให้เขาไปเถอะ <laughs> เลยเล่นป้อมเลย ไม่ได้แตกไป ใช่ไม่ต้องกังวลนะฮะ อ่า สนุกเรื่องงานนี้ สนุก โอ้ย ไม่โดน อืมว่าไงฮะไอ้ช้าง ช้าง โอ้โหโดนแย่งคิว เฮ้ย อย่าเป้งดิ จบ เจ็ดนาที หวานหมูเกมนี้ สภาพไม่น่า เอ็ม วี พี หรอกนะฮะ สภาพ น่าจะเป็นตัวแครี่แหละ อ่า ขึ้นมาอีกดาวหนึ่งนะ ว่าแล้ว อ่า กดให้เขาหน่อยแล้วกัน ไปถึง เอ็ม วี พี แล้ว กดให้ทุกคนเลย <laughs> มีใครกดให้แล้วไหม ไม่มี อือหือ ของออกซะ ก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ผมจะในกำลังใจทางการต่อไปนะ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ